สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบไม้พุ่มหรือไม้พุ่มรอเลื้อยที่มีดอกสีสันสดใสแดงสดแบบนี้ เจ้าต้นนี้ก็คือเรดาหรือบางท่านก็เรียกว่าหมวกจีน ทั้งนี้ก็เรียกจากสันฐานของดอก โดยส่วนของดอกนั้นจะมีกลีบเลี้ยงที่มีลักษณะเหมือนกับจานเรดาร์หรือมีลักษณะคล้ายหมวก แต่ทว่าเจ้าส่วนนี้แท้จริงแล้วไม่ใช่ดอกของเขานะครับ เป็นส่วนของกลีบเลี้ยงแต่มีรูปร่างลักษณะที่แปลกตาและก็น่าดึงดูดมากๆ ประกอบกับเป็นไม้พุ่มรอเลื้อยที่ให้ดอกแบบช่อดอกรวม จึงมีปริมาณของดอกที่มีสีแดงสดใสนี้ในจำนวนมากด้วย ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกต้นหนึ่งเลย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ใกล้ๆย่านบ้านเรา แล้วก็เคยเป็นไม้ฮอตฮิตในช่วงหนึ่ง ถือว่าเป็นไม้หายากนำเข้าไปสู่ทวีปยุโรปด้วยหากท่านสนใจหรือครอบครองต้นไม้ต้นนี้อยู่ เราไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมของเจ้าเรดาร์หรือเจ้าหมวกจีนกันสักนิดเพื่อที่จะปลูกให้ได้มีความสวยสดงดงาม แล้วก็เจริญเติบโตงอกงามดีทำให้เราในฐานะผู้เป็นเจ้าของมีความสุขนั่นเองครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าเรดาร์หรือเจ้าหมวกจีน ซึ่งในชื่อไทยที่เราเรียกว่าหมวกจีนนั้นก็ไม่ได้มาแต่เพียงสันฐานของดอกเท่านั้นที่เราเรียกว่าเขาว่าหมวกจีน มือเย็นสันนิษฐานว่าอาจจะเรียกจากชื่อสามัญก็เป็นไปได้ เพราะว่าในชื่อสามัญนั้นก็มีหลากหลายชื่อเรียกที่สะท้อนถึงคุณลักษณะหรือ character สำคัญของดอกนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็น Mandarin Hat หรือแม้กระทั่ง Chinese-Hat Plant ซึ่งถ้าหากแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็คือต้นพืชที่มีรูปหรือสันฐานเป็นหมวกจีนนั่นเอง เจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนนั้นถึงแม้ว่าไม่ได้มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานะครับ แต่ก็มาเจริญเติบโตในบ้านเราแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคอย่างยุโรป ซึ่งมีความแตกต่างกับเรื่องของสภาพภูมิประเทศ แล้วก็สภาพภูมิอากาศที่แตกต่างจากถิ่นกำเนิดของเขามากๆเลยก็ยังสามารถจะเจริญเติบโตได้ดีด้วย โดยมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่ามีการนำเจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนจากถิ่นกำเนิดของเขาทางด้านตอนเหนือของอินเดีย ภูฏาน บังคลาเทศ พม่านำเข้าไปในยุโรปประมาณสักปี 1976 ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นไม้ที่แปลกตา แล้วก็หายากในช่วงนั้นมากๆ และต่อมาก็มีการกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกเลยครับ เจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนนั้นเป็นไม้พุ่มหรือเป็นไม้พุ่มรอเลื้อยนั่นหมายความว่าตัวเขาเองนั้นจะให้ทรงพุ่มที่มีกิ่งก้านยาวและเก้งก้างมากๆ ถ้าหลายท่านที่ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทรงพุ่มอาจจะไม่ถูกใจหมวกจีนเลย เพราะว่าถ้าหากเราปล่อยระยะเวลาเนิ่นนานไป แล้วไม่เข้าไปดูแลในการตัดแต่งกิ่งเขาแล้วก็เขาก็จะมีการยืดกิ่งให้ยืดยาวออกไป ทรงพุ่มอาจจะกว้างไปได้นับ10 เมตรเลยครับแต่ในทางกลับกันถ้าหากเราเข้าใจตัวสันฐานและรูปแบบการเจริญเติบโตของเขาแล้วเราก็สามารถจะนำไปใช้งานได้อย่างเหมาะสมยกตัวอย่างเช่นการปลูกเข้าไว้ในฐานะของไม้ริมน้ำตกหรือเลื้อยขนานไปกับแนวน้ำตกแบบนี้ก็ทำได้หรือนอกจากนี้ก็สามารถจะปลูกในฐานะของไม้เลื้อยที่ขึ้นคลุมเรือนไม้ระแนงซึ่งเราจำเป็นจะต้องอาศัยการจัดระเบียบเรียบร้อยกับเขาสักนิดหนึ่งโดยการใช้เชือกมัดหรือพันไปกับตัวเสาหรือระแนงโดยช่วงที่ออกดอกดกๆนั้นก็ประมาณสักกลางฤดูฝนไปจนถึงช่วงปีใหม่ซึ่งเจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนนั้นก็มีอัตราการเจริญเติบโตถึงแม้ว่าจะไม่รวดเร็วนักแต่ก็เติบโตอยู่เรื่อยๆการเลื้อยคลุมเรือนไม้ระแนงภายในปี
Okay.
2 ปีก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอนานแต่ประการใดครับโดยสันฐานของต้นที่เราเห็นนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นกิ่งกลมคล้ายกับดินสอแต่จะเป็นสันเหลี่ยมทั้ง4ด้านแล้วก็เป็นสันมนๆนะครับจะเป็นลักษณะพิเศษของเจ้าหมวกจีนหรือเรดาร์โดยจะมีใบเดี่ยวที่ขึ้นเรียงตรงกันข้ามกันสันฐานของใบเดี่ยวก็มีลักษณะพิเศษถึงแม้ว่าจะเป็นรูปไข่หรือรูปรีแต่ว่าตัวความกว้างที่สุดของตัวใบนั้นจะค่อนข้างมาทางด้านฐานใบแล้วบางใบก็อาจจะมีลักษณะป้านแล้วก็เรียวเข้าไปหาทางปลายใบซึ่งเป็นปลายใบแหลมพร้อมกันนี้ตัวขอบใบก็จะเป็นขอบจักเล็กๆฟันเลื่อยเต็มไปหมดเลยเส้นใบชัดเนื้อใบสีเขียวเนื้อใบจะบางสักเล็กน้อยและแน่นอนครับดอกที่เราอยากเห็นนั้นก็จะขึ้นอยู่บริเวณตามซอกใบแล้วก็ตามปลายกิ่งต่างๆอย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับเจ้าตัวกลีบเลี้ยงที่มีสีแดงอิฐหรือสีส้มแดงนี้นั่นเป็นกลีบเลี้ยงของเขาตัวดอกที่แท้จริงจะเชื่อมติดกันเป็นหลอดแล้วก็ยืดยาวออกมา คล้ายกับตัวส่วนของจานเรดาร์ที่มีก้านส่งสัญญาณแล้วก็จะมีเกสรสีเหลืองโผล่พ้นเจ้าตัวดอกที่แท้จริงที่เชื่อมติดกันเป็นหลอดนี้หลายท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะปลูกเจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนในปัจจุบันถึงแม้ว่าจะไม่รับความนิยมดังเช่นก่อนเก่าเพราะว่าเห็นกันคุ้นชินตาแล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะพอหาได้ตามร้านค้าต้นไม้ในย่านสำคัญสำคัญและก็รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับก็สนใจก็ลองหาสั่งซื้อจากช่องทางเหล่านั้นซึ่งก่อนจะสั่งซื้อเราสำรวจตรวจสอบก่อนการปลูกเรดาร์หรือหมวกจีนจะให้ได้ผลดีนั้นควรจะอยู่ในพื้นที่ได้รับแสงแดดจัดพอสมควรถ้าได้แดดเต็มวันเลยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆหรือจะย่อหย่อนลงมาก็คือได้รับแสงประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันซึ่งถ้าปลูกใน2สภาพนี้จะได้ดอกที่มีสีสันสดใสมากๆเลยนะครับอย่างไรก็ตามเจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนก็เป็นต้นไม้ที่ทนร่มพอสมควรด้วยเหตุนี้เองถ้าหากเราปลูกต้นไม้ใหญ่ต้นอื่นๆที่คลุมพื้นที่ไว้แต่พอจะมีแสงส่องลอดลงมาบ้างแบบนี้ก็สามารถที่จะปลูกเจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนได้เช่นเดียวกันแต่แน่นอนครับว่าสีสันอาจจะไม่สดใสวิธีการแก้ไขก็ไม่ยากครับก็พยายามสางกิ่งของต้นไม้ให้โปร่งโล่งขึ้นบ้างก็จะทำให้มีแสงส่องลอด มาให้เจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนเขาได้สังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างสีสันสดใสของดอกด้วยนั่นเองสำหรับการปรุงวัสดุปลูกก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยนะครับเราสามารถจะปลูกเขาลงไปในกระถางก็ได้แล้วก็ปลูกลงไปในดินโดยตรงก็ได้แต่แนะนำว่าปลูกลงในดินดีกว่าเพราะจะทำให้ได้ทรงพุ่มใหญ่โตแล้วก็มีกิ่งที่ยืดยาวไปได้ไกลนั่นเองโดยหลักการปรุงดินก็คำนึงถึงการมีอินทรีย์วัตถุสูงๆร่วนระบายน้ำดีแล้วก็ถ่ายเทอากาศได้ดีอาจจะใช้ดินเดิมหรือดินปลูก1ส่วนแล้วก็เติมด้วยอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยสำหรับเรื่องการดูแลรักษาการให้น้ำก็สามารถรดน้ำได้วันละครั้งก็เพียงพอต่อการใช้งานนำไปใช้ในกระบวนการต่างๆของเขาแล้วต่อมาเรื่องการให้ปุ๋ยครับไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีแต่ประการใดใช้แต่เพียงอินทรีย์วัตถุต่างๆปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแบบนี้โรยไปลงที่โคนต้นโดยให้ห่างกันประมาณสัก15วันแบบนี้ก็จะทำให้โครงสร้างของดินดีแล้วก็มีธาตุอาหารอย่างไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาได้เช่นเดียวกันต่อมาเป็นเรื่องโรคและแมลงถึงแม้ว่าเจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนนั้นไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ก่อนเก่าแต่ก็สามารถปรับตัวและก็เจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราถึงแม้ว่าจะมีโรคและแมลงที่เข้าทำลายบ้างก็ไม่ถึงกับทำให้ล้มหายตายไปได้ง่ายๆยกเว้นเสียแต่ว่าในช่วงที่ทำการปลูกใหม่แล้วก็ได้รับน้ำและความชื้นอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงปลูกในที่ต่ำมากๆจนถึงกับทำให้ดินนั้นชื้นแฉะอยู่ตลอดเวลาแบบนี้มีโอกาสเสี่ยง กับโรคเน่าโคนเน่าต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายมากๆแนะนำเลยว่าอย่าปลูกลงไปในพื้นที่ต่ำนะครับพยายามพูนเนินดินในบริเวณใกล้ๆนั้นเป็นวิธีการที่ดีเลยก็จะทำให้ความชื้นที่สะสมนั้นไม่สนับสนุนให้เชื้อโรคเข้าทำลายต้นไม้ของเราได้โดยง่ายแต่ถ้าจะใช้ชีวภัณฑ์ในเชิงป้องกันก็แนะนำให้ใช้ไตรสารในการผสมน้ำฉีดพ่นและน้ำที่ใช้ไม่หมดนั้นก็ราดรดลงไปที่โคนต้นแบบนี้เจ้าไตรสารหรือไตรโคเดอร์มาจะจัดการกับเชื้อราสาเหตุที่เป็นสาเหตุของโรคเน่าโรคโคนเน่าต่างๆได้ดีมากๆเลย นอกจากนี้แล้วก็จะมีโอกาสถูก แมลงปากดูดต่างๆเข้าทำลายได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งถ้าเจอ ก็แนะนำให้ใช้บลูรินในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับใช้สัก2รอบในกรณีที่ระบาดมากๆห่างกันประมาณสัก 3-5 วันหรือ 5-7 วันก็ได้ฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประสิทธิภาพของชีวภัณฑ์ต่างๆเกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับต่อมาเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งหากท่านต้องการปลูกเรดาร์หรือหมวกจีนในลักษณะของการปลูกไว้แล้วก็ตัดแต่งทรงพุ่มกลมดิกให้มีความกว้างของทรงพุ่มประมาณสัก1เมตรแบบนี้มือเย็นไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าจะได้แต่เพียงกิ่งก้านที่ไม่สวยงามเลย ไม่แนะนำให้ปลูกหมวกจีนซะด้วยซ้ำไปถ้าต้องการทรงพุ่มกลมในลักษณะนั้นแต่การปลูกนั้นควรจะปล่อยทรงตามธรรมชาติแล้วก็มีการตัดแต่งควบคุมทรงพุ่มไว้บ้างแบบนี้แนะนำเลยหรืออย่างที่ว่าไปในตอนต้นก็คือปลูกเขาในฐานะของไม้รอเลื้อยที่จะเตรียมเลื้อยขึ้นพันเรือนไม้ระแนงแบบนี้ก็จะทำให้ได้เรือนไม้ระแนงที่มีหลังคาสีเขียวสดใส แล้วก็ได้ดอกที่สวยงามสีแดงอิฐสีส้มแดงแบบนี้ตลอดทั้งปีสวยน่ารักไม่เหมือนใครเลยครับเชิญชวนทุกท่านได้หามาปลูกกันนะครับหากท่านประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของเราหรือระบบนิเวศของเราเมื่อยันเชิญชวนท่านได้เลือกใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและกำจัดแมลงศัตรูพืชของ Apply Chem ประเทศไทยซึ่งไม่ทิ้งอันตรายไว้ในสวนของเราให้เราลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเราต้องได้รับอันตรายจากสารเคมีที่ทิ้งไว้โดยชีวภัณฑ์ต่างๆเหล่านั้นสามารถจะจัดการโรคและแมลงที่เข้ามาทำลายต้นไม้ของเราให้หมดความสวยงามลงไปได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญอย่างที่ว่าไปนะครับไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเราให้เราเป็นกังวลนะครับสามารถจะเลือกซื้อเลือกหาได้จากทั้ง Shopee Lazada และก็รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าใจดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้สามารถจะกดไลค์กดแชร์แบ่งปันข้อมูลการปลูกเลี้ยงเจ้าเรดาร์หรือหมวกจีนให้กับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ท่านอื่นๆได้รับรู้ด้วยคนนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยและเรดาร์หรือหมวกจีนขออนุญาตลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับอย่าลืมหามาปลูกกันนะครับสวัสดีครับ